เด็กขี้ค้าน แนะนำให้รู้จักกับลินดาเด็กหญิงวัย5 ขวบ เธอมีนิสัยพิเศษอย่างหนึ่งคือ ชอบพูดว่า ไม่เอา กับทุกเรื่อง ไม่ว่าจะคุณพ่อสมชายคุณแม่สุรี ชวนทำอะไร หรือครูอรบอกให้ลองอะไร ลินดาก็จะส่ายหน้าดุกดิก แล้วพูดว่า ไม่เอา เสมอเลย เช้าวันหนึ่ง คุณแม่สุรีเดินมาปลุกลินดาที่นอน ขดอยู่ใต้ผ้าห่ม ลินดาจ๊ะ ตื่นได้แล้ว ลูกไปล้างหน้าแปรงฟันกันนะ คุณแม่พูดด้วยรอยยิ้มแต่ลินดากลับซุกหน้าเข้ากับหมอน แล้วตอบเสียงอู้อี้ว่า ไม่เอา หนูอยากนอนต่อ ที่โรงเรียนเพื่อนซี้ของลินดาชื่อนานา วิ่งมาหาด้วยใบหน้าร่าเริง ลินดา มาเล่นชิงช้ากันเถอะ สนุกนะ นานาชวนลินดา เหลือบมองชิงช้าแล้วส่ายหน้า ไม่เอา หนูอยากนั่งเฉยๆตรงนี้ดีกว่า ในห้องเรียนครูอราใจดี ให้เด็กๆวาดรูปบ้านในฝันของตัวเอง ใครอยากวาดบ้านแบบไหนก็ได้นะจ๊ะ ครูอราบอก ลินดาหยิบดินสอขึ้นมา แต่พอเห็นกระดาษเปล่า เธอก็ถอนหายใจ ไม่เอา มันยากเกินไป หนูวาดไม่เป็นหรอก นานวันเข้าเพื่อน เพื่อนก็ไม่ค่อยชวนลินดาเล่นด้วย เพราะรู้ว่าเธอมักจะปฏิเสธเสมอ งานการบ้านของลินดาก็เริ่มค้างกองโต คุณครูออนและคุณพ่อสมชายกับคุณแม่สุรี เริ่มเป็นกังวลกับนิสัย ไม่เอา ของลินดา คืนหนึ่งลินดาฝันว่าเธอเดินเข้าไปในสวนดอกไม้ที่สวยงาม เธอได้พบกับเจ้าฝันตัวน้อยน่ารัก ที่มีปีกระยิบระยับ เจ้าฝันยิ้มให้ลินดาแล้วพูดว่า ลินดาจ๊ะ ถ้าเธอค้านทุกเรื่อง เธอก็จะไม่ได้เจอความสนุกและโอกาสดีๆเลยนะ ลองเปิดใจดูสิ เช้าวันรุ่งขึ้นลินดา นึกถึงคำพูดของเจ้าฝันเมื่อนานาชวนไปเล่นชิงช้าอีกครั้ง ลินดาลองตอบว่า อืม ก็ได้ เธอขึ้นไปนั่งบนชิงช้า แล้วนานาก็แกว่งให้ ลินดากรี๊ดด้วยความสนุกสนาน ว้าว มันสนุกกว่าที่คิดไว้เยอะเลย ในห้องเรียนครูอให้วาดรูปอีกครั้ง ลินดาลองจับดินสอ แล้วค่อยๆ วาดเส้นโค้ง เป็นหลังคาบ้านวาดสี่เหลี่ยม เป็นกำแพงเธอตั้งใจวาดจนเสร็จ ครูอเดิน มาดูแล้วยิ้ม สวยมากเลยลินดา ลินดายิ้มกว้าง เธอรู้สึกภูมิใจในตัวเองมาก ตั้งแต่นั้นมาลินดาก็ไม่ค่อยพูดว่า ไม่เอา อีกแล้ว เธอเริ่มลองทำสิ่งใหม่ๆ มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการช่วยคุณแม่จัดโต๊ะอาหาร หรือลองอ่านหนังสือนิทานด้วยตัวเอง ลินดาเข้าใจแล้วว่า การพูดว่าลองดูก่อนดีกว่า พูดว่าไม่เอาเสมอ เพื่อนเพื่อนกลับมาชวนเธอเล่นสนุกเหมือนเดิม คุณครูออนและคุณพ่อสมชาย กับคุณแม่สุรี ก็มีความสุขมากที่เห็นลินดาเติบโตขึ้น